10 นาที
โอเค
ประมาณครับ
10 กว่านาทีเสีย
นะ มาแล้วอยู่ด้านบน ไอคิวคือสเกลตันขึ้นสเกลตันขึ้นสเกลตันนะ ขึ้นไปเที่ยวขึ้นสเกลตันมือไอขึ้นสเกลตันมาแล้ว เดี๋ยวมาก้าหก
ผัดกินเสีย
นะฮะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ของหุ่นยนต์ ได้เปลี่ยนปืนก่อนตัวชักกันแหละ
เปลี่ยน ชอบการยิงทีได้หลายนัดแน่ยังติดไฟด้วย ปิ้วปิ้ว ดูเรื่องหาย
ยืคือยังไม่ได้ไม่ดึงดูเลย ได้ โอ้โหออก ใครลองหน
มีคนล่องหนอยู่หรือเปล่า
อ๋อฝั่งเรา โอ้
นายไม่ใช่นั้น
เหรอ
ผ้าคลุมครับที่เป็นเลเซอร์อะ
อืม
เป็นโฮโลแกรม
อืม
พายุพายุ
โอ้มันหนังมันเหนียว
เข้าไปใกล้ๆ ซูมเข้าไป เพื่อความเห็นชัด <laughs>
ไปเอามาเขา270 แสน
ตอนนี้ได้2 นาทีเต็มแล้ว เอา10 นาทีเสีย
คูไปอีก15 ทีก็ได้
15 นาที
10 นาที15
15 นาที
อ้าวโหน้ำมันเหนียวมาก
โอเค
โอเค
โอ้เพิ่ง3 นาทีเองฮะ
มันใกล้จะเลเวล
31
มันใกล้แล้วถ้าคนเลเวล65ล่ะ
ถ้าเลเวล65เลเวล max แม่
อ้าวโฆษณาเกือบผูกขาด
ถ้าดูขาดก็เหมือนกับ EP แรกที่ฉันทำไป
อ๋อจริง
กิรีภาพ
มาว่างัว
งัวกลัว
อันนี้ก็อันนี้มี อันเดิม ว่าอันนี้มี
EP แล้วกัน EP ที่แล้วซีรีส์ที่3มันมี คนโทรมาขัดแต่ก็ทำ EP ที่3เลยไหม
นะ
EP ที่4
เอาอีพี เอาอีพี
สัก5 EP แล้วกัน
ถ้าไม่แถมนะ
ฮะ แถมเหรอ
นะ EP
5ไม่ก็6
นะ
โอ้
โอ้โห
เชี่ยแข็ง
อ๋ออยู่ด้านนี้ สองทีด้านนี้ ทับกัน
นาย
อืม
เมื่อวานนี้ฉันดูนั้น
อืม
ก้าวง่ายนะอีซี่ใช่ไหม
อืม
ฉันเจอคลิปใหม่
เหรอ
มันมีลุงของโกเฟนด้วย
อืม
ก็คือลุงโทเฟส
อืม
ที่ลุงโทเฟสนำสีขวาเนี่ยถ้ามันแบงค์ล่างสอง
อื ม การจะต้องหนดีเลย
กัดที่ลังหนแต่ก็ไม่ได้ผลหรอก
ยังมองเห็นควัน
อ่าฮะ
อืม วันนี้มอสตัวล่อง
ต้องดูกล้องตลอดเวลา
อีเหรอ
เฮ้ย4 EP
นี่เพื่อมา
เท่าไหร่
อ๋อ31
31เรียบร้อย เฮ้ออุ้ย
โอ้36 306
วาย360ให้เก็บตังค์ให้ถึงเท่าไหร่
มาแล้ว1,000
1,000
แล้วมันมีระเบิดดูด
ให้ ซื้ออุ้ยมาดูดี
โอ้มันดูดมันติดเนื้อ
แล้วก็บึ้ม
ดูอกแล้วไม่หรอ
โหลองหวนเชียวนะ
อย่าทำเหมือน อย่าแน่ ใครคิดเหมือนของมัน
15 นาทีเสีย
โอ้โห นะ EP ที่6น่ะ
ถึง EP 6เสีย
15
ถึง EP 6ไป15 นาทีเสีย
โอ้โหการ
โอ้ยตาลายซ้อแสงเลย
อยู่นี่เหรอ
ยัง
อีกแค่อีกแค่เหรอ
แล้วเท่าไหร่15เหรอ
นะ
อีก
อีกแค่อีกเหรออีกเหรอ
1 2 3 4 8 9 10 11 12 13 14 15อีก7 นาที
นะ โอ้ สุดยอด
เฮ้อ ภาพเริ่มมัวแล้ว โทรศัพท์ฉันกล้องไม่ดี ฉันยังไม่บอกนาย
เช็คฟอร์มก่อน
เนี่ย เฮ้อแล้วหล่นลงไปข้างล่างเลย
โอ้ดับเบิล ก็โหนะคนเลย ไม่ได้ผลอยู่
เสียงขัด
ไม่เป็นไร จบทัน จริงๆแล้วเนี่ยแล้วจริงๆโหตายยากมากนะ ใช้ปืนซูม ดับเบิลคิว 5 นาทีเหรอ
ยัง อีก6 นาที
อืม คิดลึก
ปืนอะไรวะปืนอะไรวะปืน ไฟฟ้า
แสน
ปืน
ขึ้นกับ
พิกาจู ปืนแฟลชไม่ใช่ปืนแฟลชเข้าไป หน้าขาวเลยเว้ยอ่ะนี่ไง
นี่เหรอ
10แล้ว
นี่ว่าเจอกันนะคะที่ 5